ไม่ต้องหัวดีแค่รู้วิธีก็สำเร็จได้ หนังสือสำหรับคนที่อยากสำเร็จทั้งเรื่องงาน การเรียน ครอบครัว และด้านอื่นๆในเวลาเดียวกัน ในเล่มอัดแน่นด้วยกลยุทธ์พิชิตเป้าหมายและเคล็ดลับของคนสำเร็จ ตั้งแต่วิธีตั้งเป้าหมาย วิธีเรียกสมาธิ กฎการบริหารเวลา เทคนิคเรียนและการทำงานให้เกิดประสิทธิผล ตลอดจนเผยความลับที่ทำให้คนสำเร็จเติบโตขึ้นเรื่อยๆ คุณจะได้เรียนรู้วิธีคว้าเอาชัยชนะมาด้วยระยะเวลาที่สั้นที่สุด เคล็ดลับทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย เทคนิคบริหารจัดการเวลา วิธีคิดที่ช่วยให้คุณเติบโต และทีเด็ดอีกมากมายที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เขียนโดย ทาเกโนริ อิโนมาตะ คุณหมอนักวิจัยคนเก่งแห่งฮาร์วาร์ด และเจ้าของปริญญา Executive เอ็ม บี เอ จากบอสตัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนหัวดีหรือหัวไม่ดี ก็พิชิตทุกเป้าหมายของชีวิตได้ แค่ลองอ่านและทำตามเล่มนี้ ไม่ต้องหัวดีแค่รู้วิธีก็สำเร็จได้